เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกมปั่นๆอย่าง อะไรวะเกมชื่ออะไรวะ Star Fetcher กันนะครับนั่นใน part ที่ สี่ นะ เออ part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะนะใกล้จะจบละ เพราะว่าเกมนี้มันมันมันเป็นเกมฟรีนะ มันไม่น่าจะยาวถูกต้องไหมไป เอ่อ hold left เอ่อเราจะใช้ดาบเหรอตัดโซ่เนี่ยนะ หืม อย่างนี้ใช่ไหม ไป เฮ้ย สู้เลยเหรอ อุ้ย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  ย่อมาดิ มาย่ออุ้ยมันปัดอุ้ยมันปัด ปัด โอ้ยตายเอาไหม ย่อ ตายดิเออ อุ้ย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 นี่แน่นี่แน่อุ้ยเกือบตายเลยนี่นี่แน่เจาะเจาะเจาะอุ้ยเอา อืมย่อย่า ย่อนี่นี่แน่นี่แน่แกอุ้ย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  เอ้ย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 นี่นี่เกือบเลยเกือบไปเลยอุ้ยจ่อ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  ประตูไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยย่อย่อเอ้ยโอ้ โห ค่อนข้างโหดเลยอะ ย่าเอ้าตาย ตายได้เยี่ยงไร นี่ไงเอ๊ะมันจากสองด้านสองด้านเหรอสองด้านก็ไม่กลัวสองด้านก็ไม่กลัว อย่า อย่า อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่แกมันคนอ่อนหัด มาด้านล่างครับ ลงไปดิเออ เอ้ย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 โอ้ โอ้ยโอ้ โหมันโอ้ ลงไปดิเออ นี่แน่ ลงไปลงไปลงไปดิเออ เอ้ย เอ้ยฉันจะไม่ยอมตายฉันจะไม่ยอมตายนี่แน่ ไปไปกันต่ออุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้มันมันเป็นตัวอะไรวะ อุ้ยอู้เก่งมันเก่งฮะมันเก่งไม่เป็นไรไม่กลัว นี่แน่หนึ่งตัวสองตัว เข้าไป อ่า เจอละเพื่อนเรา เซนยตี้ ที่นี่เนี่ยมันโคตรบ้าเลยนะ แล้วของนายเป็นไงบ้างเหรอ จะบอกว่ายังไงดี nightmare หรือว่าง่ายมันโม ง่ายมันง่ายมันเค้กเลยแหละ แข็งแกร่งดีนี่ ที่นี่นะดูมันจะเป็นออฟฟิศของ Warden นะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันน่าจะมีกุญแจ เอออยู่ที่นี่ ฮึม โอ้ นี่ต้องเป็นออฟฟิศของ Warden แน่ๆ ห้องดูเจ๋งดีนะสำหรับเออไอ้พวก อะไรวะ พวกคนคุก โอ้ดูนั่นสิ อะไรวะ อ๋อ นี่กุญแจ นี่ต้องเป็นกุญแจที่ไปสู่ Boneyard แน่ๆ Boneyard คืออะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ อืม รู้สึกแปลกๆแฮะ อะไรเหรอ เสียง เสียงอะไรหรือเปล่า นั่นไง นั่นไง ฉันคือไอ้แม่ย้อยวอร์เดนที่ที่แห่งนี้ น่าจะเป็นผู้คุมหรือเปล่า ไม่มีใครเข้าอะไรวะ ไม่มีใคร custody to my on my watch ไม่มีใครหลุดลอดสายตาฉันไปได้ เอ้า <laughs> เซนยตี้ไอ้ขี้ขลาด เอ้ยยังไงก็เถอะ ฉันไม่ต้องการที่จะ อะไรวะ Whoop you under the truck ฉันไม่ต้องการที่จะ เอ่อ โดนแกอันนี้หรอกนะ ฉันน่ะคือกิลเลริโอ Murder Boss นะ ผู้สังหาร ผู้แบบสังหารหัวหน้า เข้ามาซิ Boss fight เหรอ Boss fight ใช่ไหม มาเลยโอ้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 ยมันเล่นยังไงวะมันเล่นยังไงมันเล่นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอุ้ยมันเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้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 ยระเบิดระเบิดระเบิดโดดไปกินเออโอ้ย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 นี่แน่ระเบิดระเบิดนี่แน่เอ้ยเอ้ยจุเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้าฮะ <laughs> จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอเฮ้ยนี่ต้องเป็นไอ้โง่ตัวสุดท้ายแน่ๆเลย ตอนนี้แหละเซนยตี้ <laughs> ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นข้างล่าง เอ้เฮ้อแค่มันขี้ขลาดชะมัดเลย ลุกขึ้นได้แล้ว ฉันน่ะ จะ อะไรวะ ฉันจะไปคนเดียวนะ ครั้งหน้าน่ะ ฉันจะบังคับให้แกไปด้วย แต่ว่าตอนนี้น่ะ ไปรับค่าจ้างกันเถอะ ฮึมฮึมงานดีนี่ เอาละเอ่อ ประเทศชาติจะต้องจ่ายให้อย่างงามให้กับแกแน่ๆ ฉันจะเข้าไปข้างในแล้วก็คุยกับ agent หน่อยนะ agent คาโบนาร่านะจะจัดการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายให้เองนะ อืม ได้ตังค์ พวกเราน่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยแหละ พวกเราเขาเรียกว่าอะไรวะ Problem will love endlessly พวกได้จัดการปัญหาไปช้านิดนึง และจัดการมันเพื่อให้ความมั่นคงของประเทศชาติ อืม แต่ว่าดูเหมือนว่าพวกเราน่ะสายไปแล้วล่ะ ช่างน่าอาย Agent Flyman น่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ มีความลับมากเกินไป และพวกเราคิดว่าเขาจะปลอดภัยถ้าอยู่ในคุก และมันจะเกิดขึ้น Agent Flyman ฆ่าตัวตายเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย The Lost Cause อืม จัดการไปเรียบร้อย ผ่านไปได้อย่างฉิวเฉียด อืม อ้าว เงียบ งานเสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อเหรอ อืม หวังว่าจะไม่ว่าอะไรนะ ถ้าพวกเราน่ะมาส่งให้แกเดินไปตรงนี้เนี่ย ฉันหมายความว่าแกไม่ต้อง อะไรวะ Someone to see you get dropped by อืม อืม ประมาณนั้น มันก็แค่ประมาณสี่ไมล์เองนะ เดินไปอะ ฮะ สี่ไมล์เหรอ ไอ้พวกบ้านี้มัน มันช่างอันนั้นจริงๆเลย <laughs> แปลไม่ถูกอะ เอาเถอะ เพื่อนญาติ ดูสิ ดูเงินพวกนี้สิ เฮ้อช่างเยอะมากมาย เราน่ะจะต้องไป หาอะไร หาอะไรทำแล้วล่ะ ก็อาจจะนะ อาจจะเหรอ อะไรแกของแกเนี่ย เออ มันไม่น่าตื่นเต้นหน่อยเหรอ เรา did back อะไรวะ did back there was เราได้ทำเรื่องบ้าๆไปเลยนะ และพวกเราก็ได้เงินมาทั้งหมดนี่ Are you the void of life you don't even get exit over that นี่แกพยายามที่จะไม่ไม่รู้สึกจะตื่นเต้นอะไรกับพวกนี้เลยเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ มันก็อาจจะมีกับกับบ้างนะ ตอนนี้น่ะ ก็รู้สึกว่าผมกำลังยืนอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรวะ flint flint อืม บางทีแก waste your life as a nobody อาจจะเพราะว่าแกไม่เคยมีใครไงล่ะในชีวิตแก Cry and hate your life ร้องไห้และก็เกลียดชีวิตตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ฉันคิดนะ I'm gonna be a listed as there there ever was ฉันก็จะไปเป็นนักล่าไงล่ะ ทุกๆคนก็เองหน่อยก็จะได้รับรู้มัน และฉันก็อยู่ตรงนี้ You can whatever you want นายสามารถทำอะไรก็ได้ เท่าที่นายอยากต้องการจะทำ ฉันอยากจะช่วยแกนะ เราสามารถทำให้ชื่อของเราเนี่ย เลื่องลือได้ บางที แกอาจจะต้องอยู่คนเดียวก่อน แต่ฉันไม่อยากจะเป็นพวกขี้แพ้ตลอดไปนะอืม มีหมูน้อยมา ไม่น้อยนะเนี่ย ก็ใหญ่อยู่อะอืม ฉันก็ไม่อยากจะเป็นพวกขี้แพ้อีก แล้วก็มองไปที่ด้านหลังนั่นน่าจะเป็นตึกยาวๆนั่นนะ ฉันแค่ไม่รู้ว่าถ้า ถ้าเป็นทางนี้ ถ้าเป็นวิธีนี้